สวัสดีครับพบผม kruakeok นะครับจำทางช่อง YouTube kruakeok เลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่กลับมาสลับตัดกันนะครับเป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube นะครับ <coughs> กลุ่มวันนี้คือ 7879 นะครับ kruakeok ตั้งชื่อว่าเจ้าแห่งโครงการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ แน่นอนว่าเราก็พูดถึงที่มาที่ไปเวลาที่ใครอยากจะดูย้อนหลังว่าเลขแต่ละเลขเนี่ย มันมีพื้นฐานมาจากอะไรกลุ่มนี้นะครับมีพื้นฐานมาจากเลขคู่2คู่นะก็คือ7887แล้วก็7997นะครับหรือใครจะรับชมรีวิวแบบกลุ่ม3ตัวก็จะมาจากกลุ่ม879 978นะออกสไตล์มังกรนะ กลุ่มนี้นะครับผม <coughs> ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง ไอ้787เนี่ยไม่มีนะครับเลขซ้ำไม่มีไปดูเลขคู่7887ได้เลยนะครับผม โอเคมาเรามาเจาะในกลุ่มเจ้าแห่งโครงการกันแน่นอนว่าพอพูดถึงเจ้าแห่งโครงการนั่นคือเขาเป็นคนที่ชอบคิดชอบ บุกเบิกชอบมีแนวคิดในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมานะครับก็พูดถึง4ตัวท้ายก่อนละกันนะครับ คนลงท้ายเลข9ครับจุดเด่นก็คือเป็นคนที่มีความอิสระในตัวเองนะสันโดษสัมผัสไวนะครับเวลาตัดสินใจอะไรมักใช้เขาเรียกว่าลางสังหรณ์ในการตัดสินใจนะครับ นั่นก็คือจุดเด่นของเลขกลุ่มนี้แต่แน่นอนไอ้พอเป็นลางสังหรณ์เป็นอะไรพวกนี้นะมันก็จะเกิดจุดด้อยเช่นเดียวกันก็คือบางทีคุณคิดปุ๊บปั๊บอะไรขึ้นมาคนอื่นก็รู้สึกว่าตามไม่ทัน คุณชอบคิดต่างอ่ะคนเลข9เนี่ยจุดด้อยคือเขาคิดต่างเขาจะหาวิธีการที่ เรียกว่าไม่เหมือนใครอยู่เสมอเสมอเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าถ้าทางมันเหมือนใครมันก็จะแบบมันก็จะซ้ำๆกันอะไรเงี้ยเขาก็จะหาทางใหม่แต่จุดเด่นในด้อยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้เพราะไอ้ทางที่มันเขาหาเนี่ย มันจะไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมมันทำให้ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่หาทางออกได้เก่งอ่ะ นึกภาพออกไหมจะหาได้แบบ อะไรที่มันเป็นไปได้อ่ะไอ้เรื่องเป็นไปไม่ได้เขาจะไม่ทำไง ซึ่งจริงๆแล้วเลข9กับเลข8มันมีความใกล้เคียงกันตรงนี้แต่ว่า8เนี่ยทางไหนได้ไม่ได้เอาหมดเงี้ย อันนั้นมันจะเหนื่อยหน่อยมันจะความคิดมันจะเวอร์วังอลังการมันจะแบบเหมือน big project มากๆแต่ว่าไอ้9เนี่ย คิดแล้วก็ทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้แต่ว่าวิธีการมันอาจจะดูแปลกดูแตกต่างดูไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่พอทำได้ทำอันไหนที่พอทำไม่ได้ไปหาทางอื่นจะไม่แบบว่า อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังในหลายๆคลิปว่า เลข9กับเลข8ต่างกันหรือถ้าเกิดว่ามีกำแพงข้างหน้าเลข9ไม่ปีน ก็ไปหาช่องหรือว่ากุญแจมันล็อกอยู่เนี่ยกุญแจมันล็อกประตูอยู่หาอะไรมาสะเดาะอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ปีน แต่ถ้าเป็นเลข8คือทุบ <laughs> นึกภาพออกไหมเนี่ยทุบ เน้นทำลายล้างอะไรเงี้ยนะครับ ความแตกต่างกันแต่ถามว่าข้ามไปสู่อีกฝั่งได้ไหมโอเคได้ทั้งคู่เลยแต่วิธีการมันต่างกันนะ ตำแหน่งต่อมาครับ <coughs> เป็นเลข7บางคนไม่ค่อยชอบนะเลข7เนี่ยเพราะมันดูหนักดูหน่วงดูอะไรแต่พอเลข7ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งแนวคิดนะครับมีความคิดลึกซึ้ง คิดเยอะละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบกว้างไกลนะครับหาคำตอบด้วยกันเขามักจะหาคำตอบด้วยการไปพิสูจน์ เพราะฉะนั้น ถ้ารวมไอ้7กับ9เข้าด้วยกันแล้วมี9เป็นฐานคือหาทางออกคือก็จะมีรายละเอียดเยอะๆแต่ว่า สิ่งที่ <coughs> ถ้าเป็น9 7จะอีกแบบหนึ่งครับ9 7มันจะแบบ รายละเอียดจะเยอะกว่ามันจะเครียดกว่ามันจะหนักกว่าแต่หาทางไปต่อแต่ว่าถ้าเป็น7 ถ้าเป็น7 9คือทางที่เขาเลือกมันไปได้อยู่แล้ว แต่เขาไปลงรายละเอียดกับทางนั้นๆทำให้7 9สำหรับผมนะผมว่าโอเคเลย เพราะว่าหนึ่งคุณไม่ได้แบบคุณไม่ได้เลือกทางที่มันเป็นไปไม่ได้คุณเลือกทางที่เป็นไปได้แต่มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงว่ารายละเอียดมันเยอะคุณก็ไปใส่ดีเทลแต่ว่าหลังจากที่เสร็จจาก สิ่งที่คุณวาดฝันที่คุณวางไว้เนี่ย มันจะนั่นเลยครับคือมันก็จะแบบเหมือน กลายเป็น เอาแผนการหรือวิธีการคิดเนี่ยเอาไปใช้ปุ๊บมันใช้ได้ยาวๆเลย <coughs> นี่คือ เป็นที่มาอีกความหมายหนึ่งของคำว่า วิสัยทัศน์กว้างไกลอ่ะ นึกออกใช่ไหมครับเพราะมันแบบทำได้แต่แรกแต่แค่รายละเอียดมันเยอะ ประมาณนั้น79เนี่ยนะครับถามว่าคิดลึกซึ้งคิดอะไรพวกนี้ถึงจะคิดลึกซึ้งคิดอะไรก็ตามนั่นคือคิดลึกในรายละเอียดที่เป็นไปได้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ใช่คิดในรายละเอียดที่มันดูยากๆเข้าไม่ถึงแบบ97อ่ะ อันนั้นมันจะยากหน่อย แต่ถ้า79นี่คือแน่นอนคุณเริ่มต้นจากความที่เป็นไปได้ก่อน แล้วค่อยไปลงละเอียดดีเทลกับ รายละเอียดยิบย่อยต่างๆในแผนของการของคุณ ถือว่าโอเคนะครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข8คราวนี้แผนที่คุณวางไว้เนี่ยคุณจะใช้มันยังไงหรือไปเป่าประกาศร้องยังไง คุณใส่เต็มที่เลยเหมือนคุณคิดมาแต่บ้านแล้วจะไปนำเสนอโครงการ คนจะบอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมมียกตัวอย่าง อันนี้ผมเป็น ส่วนตัวผมเป็นคนเป็นนักกีฬาเนาะสมัยวัยรุ่น ผมก็ชอบดูกีฬาผมติดตามคนอยู่คนหนึ่ง ผมติดตามสโมสรอยู่สโมสรหนึ่งซึ่งสโมสรเนี้ย มีผู้จัดการทีมที่มาสมัครตอนนั้นมีการแบบจะรับใครทำงานดีอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมมีผู้จัดการทีมอยู่คนหนึ่ง มานำเสนอไอเดียให้กับ สโมสร นะครับปกติเวลาเราจะ คือหลายคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองนะมีความมั่นใจมีอะไรพวกนี้เข้ามาคุยว่าจะต้องทำยังไงก็พูดไปเลย แต่ผู้จัดการทีมคนนี้จากที่ผมเคยอ่านนะครับในบทสัมภาษณ์ก็คือ เขาเดินมาด้วยแฟ้มเอกสารเหมือนจะมา เปิด โรงเรียนอะ <laughs> นึกออกไหมเขาก็เอาแฟ้มเข้ามาในห้องประชุมด้วยในห้องที่เขาสัมภาษณ์อะแฟ้มตั้งวิธีการปุ๊บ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 มีแบบเนี้ย เรียงเป็นตับเลย ได้ประมาณ 4-5 แฟ้มได้อะ ประมาณนั้นอะคือแต่ละเรื่องที่จะมาทำเกี่ยวกับสโมสรแห่งเนี้ยจะทำยังไง แล้วทุกอย่างคือก็ให้คณะกรรมการดูอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหม คน นั่นแหละ ก็รับทันที แต่ถามว่า <laughs> ทำได้ไหมก็ทำได้ครับก็ทำได้ระดับหนึ่งนะครับก็ได้แชมป์มาบ้างบางอย่าง <laughs> นะแต่ก็ไม่ได้หวือหวาแต่ก็ถามว่าดีไหมนี่แหละผมจะบอกให้คน879เป็นประมาณนี้ก็คือเขาเตรียมทุกอย่างแล้วก็เอามาให้ทำเตรียมมาก่อนน่ะ แล้วพออ่านปุ๊บก็รับเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยแผนการมันดูใช้ได้อะ ใช้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ คน879จะเป็นประมาณนี้จะมีความเวอร์วังอลังการในการนำเสนอไอเดียหน่อยๆนะครับ แล้วทีเด็ดก็คือพื้นฐานการทำงานเป็นเลข7ด้วย คราวนี้ไอเดียที่มันบิ๊กๆเนี่ย ก็จะเอามาทำด้วย ทำ detail ตั้งแต่รากฐานยันเพราะฉะนั้นคนเลขเนี้ย เรื่องไหนเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องอะไรที่เขาวางไว้ในหัวนะได้ทำหมด เครียดไหม ก็ปกติมันก็ต้องเครียดอยู่แล้ว <laughs> เลขประมาณนี้เพราะเขาคิดตลอดเวลาที่จะทำอะไรแต่ข้อดีอย่าลืมนะครับว่าคุณมีก้าวท้ายคำว่าก้าวท้ายคือ สิ่งที่คุณคิดที่คุณทำนะมันเป็นทางออกอยู่แล้วมันไม่ใช่ทางตันนะ แต่แค่วิธีที่คุณทำมันอาจจะดู จริงจังตั้งใจมากๆอะไรพวกเนี้ยผมก็ดีนะ มันก็ดี ในมุมผมคือยังไงโครงการที่คุณคิดไว้ทำไว้มันต้องได้ทำนะครับ เพราะนั้นโปรเจกต์เยอะมากอยากทำอะไรนี่เพียบไปหมดนะ นั่นแหละอยู่ท้ายๆนะครับส่วนบุคลิกด้านหน้า ตึงๆครับเงียบๆขรึมๆชอบวางตัว <laughs> วางตัวสุขุมชอบวางตัวสุขุมแต่ดูน่ากลัวนะเพราะมันเป็น787ไง คือไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา เหมือน นึกถึงอาการของคนย่างสามขุมไหม อาการแบบนั้นนะตึมตึมตึมเวลาแบบโกรธหรืออะไรจะเป็นอย่างนั้นแต่อาการแบบนี้คือเหมือนคนย่างสามขุมแต่ไม่ได้ย่างค่อยๆเดิน แต่หน้าตาดูตึงๆอ่ะ <laughs> มีความเป็นตัวเองสูงๆอ่ะ นั่นแหละนะครับนั่นแหละ ก็ดูอันนี้กั้นเสน่ห์ถามว่ากั้นเสน่ห์ที่แบบว่าเสน่ห์แบบดึงดูดแน่นอนอันนี้กลุ่มนี้แน่นอน แต่ถ้าถามว่ามีความใกล้เคียงกับกลุ่มมังกรไหมก็ใกล้เคียงครับ ก็ใกล้เคียงก็ไม่ได้ต่างอะไรมากเท่าไหร่กลุ่มมังกรอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าหน่อยแต่กลุ่มนี้คือตึงเป็นผู้ใหญ่แบบตึงอ่ะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มมังกรให้เป็นผู้ใหญ่แบบอาจจะพอเข้าถึงได้หน่อยอะไรเงี้ย แต่นี่คือตึงเลย <laughs> ที่อยู่แถวนานาเนี่ยตึง นะครับเหมาะกับ ผมมองว่าเหมาะกับ บุคคลที่เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของบริษัทที่ต้องการแยกชัดเจนบุคลิกแบบแยกชัดเจนกับตัวเองเป็นผู้นำอ่ะ ส่วน คนอื่นก็เป็นพนักงานเป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้น้อยประมาณนั้นน่ะตึงๆอ่ะแยกกันชัดเจนเข้าหายากๆอ่ะประมาณนั้นบุคลิกแบบนี้นะครับ แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเป็นคนระดับเดียวกันเลยมันก็ดูมีความน่าเชื่อถือสูงอ่ะถ้าแบบเป็นคนที่แบบว่าไปติดต่ออะไรพวกนี้หรือว่าเป็นเรา ไปทำธุรกิจร่วมกันเราเห็นเขาเป็นสไตล์แบบนี้เขารู้สึกว่าเอ้ย อันนี้แบบ เขาคงนี่แหละ เขาอยู่ได้เราก็เห็นปุ๊บรู้สึกว่า เขาอยู่บริษัทเขาอยู่ได้ก็เพราะเนี่ยผู้นำเป็นลักษณะแบบนี้มีความ ตึงเปี้ยอย่างเงี้ยใครก็ไม่ค่อยทำยังไม่กล้าแหย่มอะไรเงี้ย แสดงว่าโอเคบริษัทนี้โอเค นะครับน่าจะทำธุรกิจแล้วมันจะได้อยู่ได้ยาวๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็เอาดูข้อเด่นข้อด้อยแล้วพิจารณาว่าชอบไหมนะครับสำหรับด้านหน้านะอ่ะคราวนี้ ด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้วนะครับเหลือเรื่องเสริม นะครับเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องความรัก <laughs> อันนี้ไม่ต้องสืบเลย เป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตามเลือกเองด้วยวางแผนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จสับนะครับนั่นคือใครจะ จีบคนเลขนี้ก็ ผมเห็นหน้าที่แรกก็อาจจะไม่อยากจีบด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดคนโดนคนเลขนี้จีบแล้วเขาแบบอาจจะมีฐานะดีหน้าตาดีนู่นนี่นั่นอะไรมาแต่เขาจะเป็นคนไม่จริงจังนะเขาไม่ค่อยพูดเล่นนะนั่นแหละ ประมาณนั้นอ่ะ ก็ปล่อยให้เขาทำไป <laughs> นะครับเราไม่มีทางไป หักลบกบอะไรให้เขาแบบใจอ่อนนะไม่มีทางยิ่งเกลียด2ตัวนะหนักเลยไม่มีทาง ให้เขาดำเนินชีวิตของเขาไปแล้วเราก็มีหน้าที่แค่เป็นผู้ support ก็พอนะครับประมาณนี้ถ้ามองในมุมบวกว่าคบกันไปแล้วนะแต่ถ้าถามว่าถ้าตัวเขาเองจะมีคู่มีอะไร คือมันยากอ่ะเพราะเขาเข้าถึงคนยากด้วยแต่ว่าถ้าเขาอยากจะได้ใครเขาตั้งใจนะเขาก็จีบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะแบบบุคลิกมันอาจจะดูหามๆหน่อย <laughs> ดูน่ากลัวหน่อยนะครับ อันนี้แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจหรือว่ามีสไตล์ในความแสดงออกซึ่งความรักของตัวเองอ่ะ บางคนที่เกิดมา born to be คุณจริงๆเขาอาจจะชอบสไตล์แบบคุณก็ได้นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวล นะครับสุดท้ายเรื่องของการเงิน ถ้าเป็นการวางแผนการหาเงินผมว่าทำได้ดีนะเต็ม10ผมให้10เลยกลุ่มเนี้ยเต็ม10ให้10เลยนะครับเรื่องการเงินนะครับทั้งเงินเล็กเงินน้อยเงินนู่นนี่นั่น แต่ถามว่าถึงจะเป็นเลขกลุ่มใหญ่นะแต่มีแค่8เลขเดียวที่เป็นเลขของการ หารายได้นะ นอกนั้นเป็น7เป็น9เป็นเลขการจัดการทั้งหมดเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเรื่องหาผมว่าคือเขาศักยภาพในการหาเขาเต็มที่เต็ม10แต่คราวนี้สิ่งที่ผมชอบนะบริหารจัดการการเงินนะผมทำได้ดี เต็ม10ผมให้10เหมือนกัน <laughs> เต็ม10ผมให้10เหมือนกันกลุ่มนี้ถ้าพูดถึงบวกลบคูณหารนะเป็นกลุ่มที่แบบ คือ อาจจะมองว่ายากในการที่แบบกว่าจะได้เงินก้อนมาแต่ละก้อนแต่เขาหาได้แน่ๆผมมองว่าเต็ม10อะผม เพราะว่า จริงๆก็อยากให้10นะ แต่มันจะเวอร์ไป ให้9แล้วกัน เอาเป็นการหาลดลงมาเหลือ9แล้วกันเหลือ 8.5 แล้วกันประมาณนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีแค่เลข8เลขเดียวนะแต่การบริหารจัดการดีเอาเป็น เปลี่ยนแปลงความคิดสักนิดนึง ทีแรกผมจดไว้ในสคริปต์ว่า10 10อะไรเงี้ยแต่ผม ดูอีกทีละ มานั่งนึกอีกที8เลขเดียวไม่น่าจะหาเก่ง ขนาดนั้นแต่ถามว่าเต็มที่ในการหาไหม เต็มที่แน่นอนให้สัก 8.5 ถึง 9 แล้วกันแต่เรื่องเก็บเนี่ย เรื่องบริหารจัดการเนี่ยผมให้10เลย ชอบทั้ง79ทั้ง78นะแต่78เนี่ยให้ระวังนิดนึงตรงที่แบบว่าถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรมันต้อง คือเขาจะตั้งใจทำให้ได้ แต่เนื่องจากว่าเป็น787ไง การจะออกแต่ละทีมันก็ยากอะนึกออกไหมถึงแม้จะอยากได้ก็ตามแต่ก็แล้วมันเป็น7เลข79โดยเพราะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ใช้หมายเลขนี้คือต้องเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์จริงๆอะ ถึงจะใช้ เงินก้อนนั้นจริงๆประมาณนั้นนะครับก็ ให้สัก9แล้วกันนะครับให้สัก9ถือว่าโอเคนะ แต่ก็แน่นอนแหละ <laughs> มันก็อยู่ที่ฐานะคุณด้วยนะ ถ้าฐานะทางสภาวะทางการเงินหรือฐานะทางของคุณไหนอย่างเช่นคนมีเงินเยอะๆกลุ่มนี้ผมให้โอเคเลย ยาวๆอยู่ได้แบบยืนยงเลยแต่ถ้าเป็นพวกสตาร์ทอัพอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับค่อยๆหาค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆจะใช้แต่ละทีคือต้องของใหญ่เท่านั้น ของเล็กๆกินกระจุกกระจิกเนี่ยไม่ค่อยมี นะครับเพราะนั้นเรื่องการเงินก็ประมาณนี้ นะลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับชอบไหมอันนี้คือกลุ่มเลข7 8 7 9นะครับที่นำมาฝากกันโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องทูคุยด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ